วัสดีครับ
ครับ
วันนี้เราก็อยู่กับเชฟดรีมณัฐวัฒน์อภิรักษ์สมีวัน เชฟจาก ดี เอ็ม Studio นะครับผมจะมาให้ความรู้พวกเราเกี่ยวกับเรื่องของมีดที่ใช้ในการทำอาหารแล่ปลาแล่ญี่ปุ่นนะครับผม
มันก็ได้หมด แต่อย่าเรียกผมว่าเชฟเลย ให้เรียกว่าคนคลั่งไคล้ในการทำอาหาร
สวัสดีครับเชฟ วันนี้อืมคุณมีประสบการณ์การทำอาหารมากี่ปีแล้วครับ
สวัสดีครับ ปีนี้น่าจะเข้าปีที่สาม
ปีที่สามนะ จุดเริ่มต้นในการเล่นมีดของคุณเนี่ยเกิดจากอะไร
ไปเรียนครับ <laughs>
ไปเรียน <laughs> ทำไมคุณถึงหันเหไปทางช่องทางนั้นครับ
พอดีผมตอนหลังเนี่ยผมรับงานทางด้านถ่ายอาหารบ่อย
อื
เพื่อนผมที่เป็น food stylist มันก็เลยสั่งว่ามึงไปเรียนซะ
ม อ่า
พอเรียนปุ๊บก็โดนเลยฮะ
โดนมีด <laughs> โดนมีดเล่นเลย
โดนเรื่องมีดนี่แหละฮะ แน่นอนฮะ
ก่อนจะเล่นมีดโดนมีดเล่นซะก่อน
หมดเนื้อหมดตัวกันเลยทีเดียว
โอเค ทีนี้เรามาเล่าคร่าวๆกันดีกว่า ว่ามีดเนี่ยก่อนเราจะเข้าสู่วงการการเล่นมีดเนี่ย คุณจะต้องมีความรู้ด้านอะไรบ้าง คร่าวๆนะ สั้นๆ ไม่เกินสองนาที
ไม่มีเลย ไม่มีเลย
ไม่เข้ามาแล้วอ่ะ
อ๋อมันก็
อืม
ก็ ก็ตามหลักทั่วไปแหละครับ มีดใน มีดที่ใช้ในการทำอาหารปกติคือ
ครับผม
เราต้องแยกว่าคนเล่นมีดอย่างนั้นกับคนเล่นมีดที่เป็นด้านทำอาหาร มีดสอง สอง สองแบบนี้จะต่างกัน
ครับผม
มีดมีหลายชนิดมาก มีดเดินป่า มีดนั่นมีดนี่
อืม
มีดทำอาหารก็เช่นเดียวกันมีดนั่นมีดนี่เหมือนกันแล้วก็มีมีดที่เหมาะสมกับงานต่างๆ
อื ม
แต่คนไทยเราก็ไปเรื่อยไปเรื่อย
ครับ
มีดลาบก็มีดลาบยาว แล้วหรือว่าเป็นมีดก็มีดอิโต้ก็ใช้ยาว
<laughs>
เหมือนจีนนะครับ จีนก็ใช้เขาเรียกว่ามีดปังตอ
อืม
ก็มีดอเนกประสงค์ทำได้ทุกอย่าง
มา แล้ววันนี้คุณมีมีดแบบไหน อย่างนี้ดีกว่า
ผมส่วนใหญ่เนี่ยมันก็เป็นมีด คือจะบอกว่าญี่ปุ่นเนี่ยก็ได้รับวัฒนธรรมมาจากตะวันตก เพราะว่าเขาแพ้สงครามเหมือนกัน
อืม
อ่า มีดเขาก็จะแบ่งคล้ายๆมีดทาง ทาง ทางด้านอาหารยุโรปเลย ก็จะมีทั้งเชฟ อ่า chef knife ก็คือมีดเชฟนั่นเอง ก็คือสารพัดประโยชน์ แล้วก็มีดเฉพาะทาง วันนี้เราก็จะโชว์ให้ดูกันว่า มีดที่เป็น chef knife ของญี่ปุ่นเนี่ย เราจะเรียกว่ากูโตะ
กูโตะ
อ่า หรือว่ากิวโตะก็ได้
เชฟ Chef knife
อ่าใช่
อ่าโอเค
แล้วเรา เราเดี๋ยวจะอธิบายว่ามีดสไตล์ญี่ปุ่นกับมีดสไตล์ยุโรปมันต่างกันยังไง
อ่ะ เรามาดูกันนะฮะ
โอเคครับ
ว่าวันนี้มีดของเชฟดิมจะเป็นยังไง
อันนี้นะครับ
โชว์เลย
เครื่องมือท้ายรถยนต์ ไม่ใช่ ไม่ใช่ซองกระแจรถนะฮะ
เนี่ย ถ้าคุณเดินอย่างนี้
ระวังมีดไหล
เข้างานฤดูหนาวนี่ประตูดังนะ ตืด <laughs> เพราะว่าเขาไม่เอาเข้านะครับ
เหล็กทั้งนั้นนะฮะ
แต่ว่าไปหาซื้อเอาข้างใน
โอเคฮะ
<laughs> โอเค เปิดดู
คุณน้ำคุณเลื่อนไมค์ให้ผมนิดนึง
ครับผม
คือมีดญี่ปุ่นเนี่ย เราต้องบอกว่าเราแบ่ง เราแบ่งเนื้อเหล็กด้วยนะ มันจะไม่เหมือนยุโรป ยุโรปเนี่ยจะมีแต่สเตนเลส
ครับ
แต่มีดญี่ปุ่นเนี่ยจะมีเนื้อเหล็กเยอะมาก
อืม
เพราะอย่าลืมว่า
เหล็กไหล
ไม่ใช่ เหล็กไหล เหล็กไหลบ้านเราเนี่ย กับมีดญี่ปุ่นเนี่ย เนื้อเหล็กใกล้เคียงกันนะ
เอาจริงเหรอขนาดนั้นเลยเหรอ
แต่ ใช่ แต่ค่าความบริสุทธิ์ของเนื้อเหล็กเนี่ย บ้านเราห่วยกว่า
เอาเฮ้ย คุณ คุณดูถูกเหล็กไหลเหรอ
เอาจริงๆเหล็กไหลอ่ะเหล็กที่ดี แต่ค่าความบริสุทธิ์ที่จะเอามาทำเป็นมีดที่ใช้ทำอาหารเนี่ย
เออ
มันค่อนข้างที่จะมีน้อย แล้วก็ถึงจะใช้เหล็กบ้านเราเนี่ย
อ๋อ คือคือคนละงานกันว่างั้นเถอะ
ใช่ต่อให้ใช้เหล็กแบบนั้นมาทำเนี่ยราคาก็จะสูงกว่ามีดญี่ปุ่น
อื
แต่ถามว่ามีเหล็กบ้านเราดีไหมก็ดี
ม
แต่ก็ขึ้นอยู่กับแต่ละที่
มา เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เรามาดูมีดกันเลย
อ่ะผม
ครับผม
ผมเอาอ่าแบ่งมาเป็นสองอ่าผมจะใช้มีดอยู่หลักๆสามชนิด
ครับ
แต่ในในซองเนี่ย มันมีเยอะมาก แต่มันจะเป็น double
อืม
ผมก็จะบอกว่าอ่ามีดมีดมีดตัวเนี้ย แต่เนื้อเหล็กมันต่างกันนะครับ
ครับผม
มีดแรกที่ผมจะเอามาดูให้ดูเนี่ย คือ Chef knife
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว <chuckles> ทำไม <chuckles> ปลอกมีดคุณมันคุ้นๆวะ <chuckles>
ก็คือว่ามันเป็นการเก็บมีดนะครับก็คือถ้าเราใช้กระดาษแข็งเนี่ย
อ๋อ
คือเราจะไม่โดนบาด
เขาไม่มีซองมีดอะไรมาให้เหรอ
มีครับ เป็นซองไม้ แต่ข้อข้อเสียคือ
ซองไม้
มันเป็นไม้ใช่
ซองหนังอะไรอย่างงี้ไม่ได้
ไม่มีไม่มี มีดญี่ปุ่นจะไม่ใช้ซองหนัง ปกติใช้ซองไม้ แต่ข้อเสียคือการเก็บระยะเวลาที่ยาวนานเนี่ย มีดคุณจะขึ้นสนิม
อืม
เพราะมีดญี่ปุ่นเป็นมีดแบบ high carbon
ครับ
ไม่ใช่สแตนเลส
อืม
โอเคครับ ตอนนี้เราก็มาเข้าเรื่องมีดที่หนึ่งคือมีด chef knife หรือว่ากูโตะ
กูโตะ
นะฮะ
มา
จะอันนี้อันนี้จะเป็นมีดคาร์บอนปกติ อันนี้ผมใช้ทุกวัน มันมันก็เลยแบบทรงมันก็เลยเริ่มเปลี่ยนไปละ
อ่ะ เอา เอาให้ท่านผู้ชมดูหน่อย
นะครับ
ดูตรง ตรงนี้มันมีตัวหนังสือด้วยนะ เขียนว่าอะไรไม่รู้เนี่ย เนี่ย เนี่ย เนี่ย
เป็นยี่ห้อมีดครับ
อ๋อ เป็นยี่ห้อ
ใช่
โอเค
มีดมีดตัวนี้คือมีดของฟูจิวาระ
ครับ
ก็ก็ก็เป็นตระกูลหนึ่งของญี่ปุ่นที่ทำดาบซามูไรมาอย่างยาวนาน
อืม โอ้ย ดาบซามูไรมาทำมีดอะ ไอ้กูโตะซะละ
ใช่เพราะว่าเขาแพ้สงครามไงพอเขาแพ้สงครามปุ๊บเขาก็ไม่จำเป็นต้องมีซามูไรเขาก็เปลี่ยนจากช่างตีดาบมาเป็นตีมีดทำอาหาร
อืม อืม ตีมีดทำอาหารโอเค
ครับ
อันนี้คือมีดคาร์บอนฮะ อันแรก
เป็นเป็นมันเป็น high carbon หมดเลยครับมีดญี่ปุ่น
อ่าไฮคาร์บอน
อันต่อมา chef knife เหมือนกันแต่
งานต่างกันไหม
เนื้อเหล็กต่างกันครับ
อ๋อ โอเค เดี๋ยวค่อย เดี๋ยวค่อยลงลึก
อ่า ตัวนี้ก็เป็นมันเป็นเหมือนกัน เราจะเห็นว่าดีไซน์ญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะเหมือนกันแต่ไอ
อันนี้อันแรก อันนี้อันอีกอันหนึ่ง
อัน อันนี้อันนี้จะไม่ค่อยผ่านการใช้งานเพราะอันนี้ผมจะเน้นงานที่เป็นงานซีเรียสมากกว่า
อ๋อ
เพราะว่าค่าความความคมของมีดก็แตกต่างกันออกไป
มันมันคมกว่าเหรอ
ใช่ครับ ด้วยเนื้อเหล็กเขาสามารถรับคมได้มากกว่า
อืม
ก็จะทรงเดียวกัน ยาวเท่ากันคือมีดมีดตัวมีดตัวเนี้ย ความยาวมีตั้งแต่ต่ำสุดคือ ห้าจุดแปด นิ้ว
ครับ
และยาวสุดไปที่ สิบสองจุดเจ็ด
<chuckles> อันนี้กี่นิ้ว
อันนี้ แปดจุดสอง
แปดจุดสอง
ก็ถือว่ายาว
อืม คือตั้งแต่นี้ถึงนี่หรือว่า
วัดจากใบครับวัดจากโครงขึ้นไปหาปลาย
อ๋อ มาจากใบข้างล่าง แปดจุดสอง
ใช่ มีดตัวนี้ก็ของมิซุโนะ
อืมเฮ้ย
ก็
รองเท้าผมก็มิซูโน่
ไม่ใช่มันมันอันนี้คือมิ
<chuckles>
มิซุโนะ
อ๋อ มิซูโน่
แต่มิซุโนะนั่นก็มีเหมือนกัน
อ๋อ อันนั้นไม่เกี่ยว
อันนั้นอันนั้นเกี่ยวก็เป็นอีกยี่ห้อ
รองเท้าวอลเล่
เออ ยี่ห้อเดียวกันเลยเขียนเหมือนกันเลย
<chuckles> อ๋อเหรอ
เออ
<chuckles> โอเค
โอเคนะครับ อันนี้ก็ขอเก็บก่อนเพราะว่าเราเพื่อเป็นการไม่ขี้เกียจลับคมใหม่
เออ อ่า โอเค อันนี้พวกนี้คุณรับบ่อยป่ะ
ส่วนใหญ่มีดเล่มนี้ไม่บ่อย ส่วนใหญ่จะมีดอีกเล่มหนึ่งที่ใช้งานเยอะๆก็จะรับบ่อย อย่างเช่นเล่มเนี้ยดูเห็นไหมครับดีไซน์ทรงมันจะเริ่มเริ่มแบบบางลงกว่าเมื่อกี้ละ
อันนี้คือเหมือนเหมือนกันก็คือเป็น category กูโตะเหมือนกัน แต่ว่าทำงานในความละเอียดต่างกัน
ใช่ มันก็ไม่ต่างเพราะว่า chef knife มันคือมีดอเนกประสงค์อะหั่นตั้งแต่เนื้อสัตว์หั่นผักหั่นทุกอย่างเลย
อ๋อ
แต่ต่อไปเนี่ยเราจะเริ่มเข้ามีดเฉพาะทางละ
อ่ะ อันนี้อันนี้คือมีด general นะฮะ ที่ให้ดูสองอันแรก
ก็คือ Origi- เอ่อ General Base
general
ใช้ทุกอย่าง
โอเค
ต่อมาฮะ เราก็จะเข้าส่วนของเดบะ
เดบะ
yes เห็นไหมครับ ทรงเขาก็จะเปลี่ยนไป
ทำไมหนากว่าเดิมปะ
อ้าว เดบะไง
อะเดบะนี่แปลว่าอะไรฮะ
เดบะ มันจริงๆมันคือมีดกลุ่มประเภทที่เอาไว้ใช้ขึ้นปลาหรือว่าหั่นสัตว์ปีก
อ๋อ ก็คือทำงานหนัก
ใช่
ไว้ง่าย
คือคือคุณดูดีๆทรงมันจะคล้ายๆอีโต้เหมือนเตารีดนะฮะ
อ่า
ความหนักเนี่ยหนักเลย
ก็คือเอาไว้ขึ้นปลาเลย
ขึ้นปลาขึ้นไก่ซับ
หาอุ้ย เข้ามือมากเลยแบบเป็นมีดต่อสู้ได้เลยเนี่ย แบบ
ไม่ไม่ต้อง
เฮ้ย นี่คุณดูอะไร นี่เห็นไหม เห็นปะ <laughs> โอเค
อ่า
ดิมีมีชื่อ
คุณล็อกคุณล็อกโฟกัสไปยังไงมันก็ไม่โฟกัสให้คุณหรอกอ่า
สั่ง สั่งเขาทำใช่ไหมเนี่ย อย่างเงี้ย
ยิงเอา ยิงเลเซอร์เอา
เอายิงทำทำเองเหรอ
ทำเอง
อ๋อ
ถ้าถ้าถ้าตีถ้าตีชื่อต้องไปตีที่ญี่ปุ่น
อ่ะแล้วคุณทำไอ้ไอ้มีดนี้คุณเอาไปขึ้นปลาเป็นหลัก
ถูก ขึ้นปลาขึ้นปลาหั่นไก่
แล้วเดี๋ยวเราจะเอาตรงนี้ไปขึ้นปลาไหมอ๋อเราไม่ได้ขึ้นปลา
ไม่ไม่ขึ้น แต่วันนั้นอาจจะจะใช้ตอนตอนหั่นตรงหัวปลา
อืมเดี๋ยวเราจะมี อี พี ต่อจากนี้นะฮะในการใช้มีดเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวเราค่อยว่ากันทีหลัง
อันนี้ก็
มา
เดบะ
ไดบะ
ต่อไปก็เป็นนายากิบะ ผมก็จะมีสองไซส์
ครับ
นายากิบะเนี่ย ถ้าตีเป็นของมีดฝั่งยุโรปก็คือมีดสไลด์หรือ slicer
อะไรนะซีอะไรนะยายบะ
นายากิบะ
อ๋อนานากายิบะ
เออ
นายาเกบะ
อ่า ก็คือก็คือถ้าเป็น
ก็คือเอาไว้เอาไว้
สไลด์ สไลด์ ต้องการสไลด์เนื้อสัตว์
เอาไว้แล่เอาไว้แล่
ไม่ไม่แล่สไลด์เลย สไลด์เนื้อสัตว์
สไลด์บาง
yes
อ๋อแล่แล่นี่คือเป็นชิ้น
พวกพวกซาซิมิทั้งหลาย
เอ้าก็แล่ไงแล่ปลาแล่แล่หรือว่าต้องบางบางได้เลยใช่ไหม
ก็สไลด์ไง ก็ก็ทำได้หมดบางขนาดนั้นก็ได้เลยนั่นก็ได้ แต่มันคือสไลด์ไง
อ๋อแต่เน้นเน้นเน้นเพราะว่าเพราะว่าอะไรเพราะว่าเนื้อมีดมันแบบ
เนี่ย ใช่ มันเนี่ยครับ เห็นไหมคือตัวด้วยตัวของตรงตรงตรงมีดเนี่ย มันบางแล้วก็มีความยาว
ครับ
มันก็เลยเป็น slicer
แต่ผมขอลองจับหน่อย
อะไร อันนี้จะเบากว่า น้ำหนักมันจะอยู่ค่อนมากลาง
แต่อันนี้จะเหมือนว่าจะยาวเนาะจะยาวตัวนี้จะยาว
ๆยาวกว่ายาวกว่าพวกนั้นเลย
เออ หั่นหมูกระทะได้ไหม
ได้
ทำหมูสไลด์อะเนาะ
ใช่
จึ๊ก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 
อันนี้อันนี้ก็จะเล็กลง อันนี้ก็
อ
อันนี้จืริงๆผมใช้ผิดวัตถุประสงค์
ม
จริงผมว่ามันเป็นมีดสารพัดประโยชน์
อ๋ออ้าวแล้วกับไอ้ตัวนี้ล่ะ
ก็เหมือนกัน แต่อันนี้คือแบบพวกงานเล็กๆอะ
อ๋อ
แบบซอย ซอยกระเทียมบางๆ
<chuckles>
อืม
โอเคโอเค
นะครับ หรือว่าจะเลาะปลาก็ได้ ปลาตัวเล็กๆ
ครับผม
แต่มันผิดใช่ผม ผมบอกว่าผมใช้ผิดวัตถุประสงค์
คุณชอบใช้งานผิดคนคนผิดงานเอ้ยไม่ใช่
เออ ผมสะดวกเงี้ย เดี๋ยวผมแจกเบอร์
อ่ะ <chuckles>
<laughs>
เดี๋ยวมีคนโทรมาแต่คุณก็ไม่รับ
ไม่รับ
<chuckles>
แจกไว้ก่อนนะฮะ ก็
อ่ะอันนี้คือเล่มที่เราพูดมาเกือบอันสุดท้ายละอันสุดท้ายมาเลย
อันสุดท้าย อันสุดท้ายเนี่ยผมจำชื่อไม่ได้ แต่มันคือมีดพกเล็กๆ เป็นมีด มีดเอาไว้หั่นงาน ก็ ก็คือ
อันนี้มันมีดทั่วไปเลยเนี่ย
ก็ใช่ ก็ทั่วไป คือทำงานคล้ายๆตัวนี้แหละ
เนี่ยมันมีดบ้านผมก็มีมีดอย่างเงี้ย
ก็มีไง ก็ใช้งานได้ พวกเลาะกระดูก
อ๋อแต่อันนี้มียี่ห้อด้วยนี่หว่า
มี
มีดญี่ปุ่นนี่
ญี่ปุ่น
เออปอกมะม่วงได้อะไรเงี้ย
มะม่วง มะม่วงไม่ได้ อาจจะเข้ามือ เพราะว่า
<chuckles> เข้ามือ
ใบเขาอ่อน
อ๋อเฮ้ยเฮียน่ากลัว
อ่า
<chuckles>
ส่วนใหญ่เราก็สมมติว่าอันนี้คือ คือ คือปลาเนาะ เวลาเราเลาะติดกลางบดแล้วก็ปรื๊ด
ครับ คึบเข้าไปเลย
ใช่ พวกปลาตัวเล็ก ไอ้นี่ ไอ้นี่มันยังยาวไป นะครับ มันยังยาวไป
อืมอืม
คุณ คุณจะเลาะ เลาะไม่ได้
อืมอืม
อืม ก็ใช้ตัวนั้น
คุณคุณใช้มีดเยอะขนาดเนี้ยคุณเคยโดนมีดบาดไหม
ไม่เคยครับ มีดที่ดีจะต้องไม่บาดมือเจ้าของ
จริงเหรอ
จริง
อันนี้คือคุณคิดเองหรือว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆอ๋อโอเคโอเค
ผมถือว่าอย่างนั้น นะครับ แล้วก็อีกสองส่วน ส่วนประกอบหลักในการแบบ คุณจะใช้ทำปลาเนี่ย
ครับ
แล้วก็ควรจะมีแหนบ จริงๆผมมีที่ถอดเก็บ แต่ผมไม่ได้เอามา ในที่ถอด ถอดก้างปลา
อ๋ออันนี้คือ ไอ้ที่แล่มาครึ่งตัวแล้วก็ดึงดึงดึงก่อนเอามาอ๋อ
อ่า อ่าใช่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  หรือจริงๆใช้แหนบ ดึงขนจักแร้ก็ได้
เอาจริงเหรอ
จริง อันนี้ก็เฉพาะ
แต่ตัวนี้มันก็เฉพาะทางเนาะ
ใช่ แต่อันนี้มันเริ่มเบี้ยวแล้ว มันไม่ค่อยโอเคอะไร
ใช้ใช้บ่อยป่ะ
ก็บ่อยอยู่นะ
ตัวนี้แพงไหมอย่างเงี้ย
ซื้อไดโซะครับ ง่ายดิ
ทั่วไปใช่ไหมไม่ได้มีอะไรมากมายเอามาพูดถึงราคาของมีดก่อนดีกว่า
อืมสิบบาท แล้วก็อันนี้ก็เหล็กบาร์บีคิว พวกทำพวกปลาไหลญี่ปุ่น
อ๋อเอ้ยราคาของมีด
ก็มีหลายราคาครับ ก็อันนี้เราก็จะเข้าสู่เนื้อเรื่อง ไอ้เนื้อ เนื้อของมีดละ
อืม
อย่างมีดตัวนี้ ผมยกตัวอย่างเฉพาะกุโตะแล้วกันเนาะ
น่ะกูโตะตัวสองตัวแรกเลย
อ่า กุโตะเนี่ย เนื้อเหล็กเขาต่างกันนะฮะ ก็คือเล่มแรกเนี่ยเป็นแค่ไฮคาร์บอนปกติ อย่างเช่นเล่มเนี้ย
ครับ
ไฮคาร์บอนปกติก็ราคาก็อยู่ประมาณ สามพันสองพัน
อื
กว่า สามพัน ถึง สี่พัน
ม
ไม่ขึ้นไปมากกว่านี้ และส่วนอีกอันนึงเนี่ยเขาเรียกมีดแบบเหล็กแบบ อ่า Sweden Steel
สวีเดนด้วย
Swedish Swedish Steel ก็คือ
Swedish
ใช่ มันคือเขาเรียกว่ามันจะทน มันจะทนต่อการกัดกร่อนได้ดีขึ้น
พวกพวกไวกิ้งอ่ะพวกสวีเดนพวกคนเถื่อนอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน แต่มันก็คือ คือเนื้อเหล็กมันก็จะสามารถรับได้คมกว่าคาร์บอนปกติอีกขั้นหนึ่ง
อืม
แต่เนื้อเหล็กก็ทนการกัดได้ดีกว่าคือว่าง่ายคือมีดพวกเนี้ยเนี่ยคุณเห็นไหมมันจะเริ่มขึ้น
อืม
ขึ้นเงาไอ้รุ้ง เพราะว่าไอ้มีดพวกเนี้ยพอเราใช้เสร็จเราต้องเคลือบน้ำมันไว้ ถ้างั้นมันจะเป็นสนิม เนี่ย
เนี่ยอย่างนี้ได้เคลือบไหม
เคลือบ
เคลือบแล้วเนาะ
อ่า แต่ก็ยังก็ยัง
น้ำมันอะไร
น้ำมันพืชธรรมดา
น้ำมันพืชอะไรก็ได้
ใช่แต่ต้องระวังน้ำเนี่ย
ทั่วไป
อย่างผมจับนะ เพราะมัน พอมันเป็นนี่ไฮคาร์บอน
ถ้าสมมุติว่ามันขึ้นสนิมนี่ถือว่าเสียไหมหรือว่าเราแก้แก้ได้อยู่
ไม่เสียครับเราก็เราก็แค่ปัดปัด มันแค่ขึ้น ขึ้นเป็น
กรอบๆข้างนอกใช่ไหมไม่มีปัญหา
เป็นคราบด้านนอกใช่แล้วก็เอาปัดปัด เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย ในตัวเขาเนี่ยก็จะมีกระดาษ ที่ว่าเอาไว้กัน
อืม
ใช่ นะครับ แล้วก็ถัดต่อมาเนื้อเหล็กที่จะสูงขึ้นกว่า Sweden Steel เนี่ย
ครับ
หรือว่า Swedish Steel เนี่ย ก็จะเป็น White Steel
สีขาวเหรอ
เขาเรียกเนื้อเหล็กเป็น White Steel อย่างเช่นเล่มนี้
<laughs>
เล่มนี้จะเป็น White Steel
อันอันนี้อะไรนะไดโซเอ้ยอะไรนะ
ในในยากิบะ
นายากิบะ
นะครับก็
<laughs> คือไอบะ
ก็ใช้มานานแล้วก็นี่ก็โดนสนิมกัดไปแล้วก็ขัดออก มันก็จะกลายเป็นรอย ก็จะไม่สวย
ทำไมคุณปล่อยให้มีสนิมได้ไงเนี่ย
ไม่บางทีเราอยู่หน้างานแล้วเรา มันเราไม่สามารถเช็ดได้ทันอะไรอย่างงี้ก็
<laughs> อ๋อ
อาจจะโดนกัดกร่อนไปบ้าง
โอเค
อ่า แล้วก็ต่อมาก็คือ อันนี้ถือว่าเป็นสูงสุดละของ ของสายญี่ปุ่นแบบไฮคาร์บอนก็คือ
อืม
Blue Steel
เนื้อดีเลย
เนื้อดีเลย
อะไรก็บลูนี่คือระดับสูงนะ
อ่า เราจะเห็นว่าเนื้อเหล็กเนี่ย สีการสะท้อนเนี่ยต่างกันเลย
ผมมองไม่ออกเอาจริง
ค่าความคมตัวนี้ก็จะคมกว่า แต่เนื้อเหล็กก็จะอ่อนกว่า
ค่าความคมมันมันขึ้นอยู่กับการเรารับป่ะมัน
ใช่ ก็ไม่ไม่ไม่คือ
หมายความว่าไงคือถ้า
คือพวกนี้มันจะ
คือถ้ารับด้วยรับเนื้อ blue steel เนี่ยมันจะคมได้มากกว่า white steel งี้เหรอ
ถูก
อ๋อ โอเค
เพราะว่า เพราะว่าเนื้อเหล็กเขานุ่มกว่า อ่อนกว่า มันเลยรับได้ละเอียดกว่า
แล้วอย่างนี้ความทนทานก็ไม่ไม่สู้อะไรหรือเปล่า
ใช่ ถูกต้อง
ใช่ไหม
จนตอนหลังก็เลยมีการเปลี่ยนไปก็ใช้ เป็น วี วัน และ วี สิบ คือ V Steel
อืม
V Steel ก็คือเนื้อเหล็กไฮคาร์บอนผสมทองคำขาว
อืมเป็นทองคำมันก็จะมีความทนทานเพิ่มขึ้นมา
ใช่ก็จะมี ก็จะมีหลายยี่ห้อเหมือนกัน
แต่ความอ่อนของเนื้อยังคงดีอยู่
ก็ยังคง คงความนุ่ม แต่ให้ความแข็งที่ทน
อืม
แต่พวกนั้นก็จะรับยากขึ้น
เอาแต่พูดพอพอ
แต่รับ แต่รับทีนึงก็ได้นาน
แต่พอพูดถึง มีดที่เป็นเนื้ออย่างเงี้ย ดูเหมือนว่ามันจะอ่อนแอนะเหมือนจะคมอะใช้งานได้นานไหม
ก็มีดเล่มหนึ่งก็ตีเฉลี่ยเลยประมาณหั่นเนื้อสัตว์ประมาณ ยี่สิบ โล
แล้วก็จะเริ่มที่จะต้องไปรับอีกรอบ
ก็เริ่มทื่อใช่ แต่
อืม
ถ้าคุณเจอกระดูกเนี่ยไปเลยทันที เฉพาะเฉพาะมีดอย่างเช่นนายากิบะกูโตะเนี่ย เพราะว่ามันเขาเรียกว่าคมมันบาง
อืม ก็คือถ้าไปเจอกระดูกปุ๊บมันก็จะทื่อเลย
ก็จะทื่อทื่อไปก่อนแล้วก็ต้องมานั่งปัดปัด
เราก็ต้องเราก็ต้องไป
เพราะว่าคมมันล้มเฉยๆ
อ๋อ
เราจะเห็นว่าทำไมเชฟถึงมีแท่งเหล็ก ฟึบเอาไว้ตั้งคมใหม่
อื
ใช่ แล้วก็มีดญี่ปุ่น
ม ซึ่งไม่ใช่ปัญหาเป็นเรื่องปกติ
อ่า เป็นปกติแล้วมีด
อืม
chef knife ญี่ปุ่นเนี่ย จะบอกว่าความคมเขาเนี่ยไม่ใช่ห้าสิบห้าสิบ
อืม
แต่ถ้ามีดฝั่งยุโรปจะเป็นห้าสิบห้าสิบ
อืม
มีดญี่ปุ่นส่วนใหญ่จะเป็น ถ้าเป็นทรงแบบ Western อันนี้เราเรียกว่าทรง Western
ครับ
ถ้าทรงแบบ traditional Japan จะเป็นด้ามไม้อย่างนี้หมดเลย
อา
แล้วทรงเขาก็จะเป็นอย่างเงี้ย ขึ้นอย่างเงี้ย เพราะเหมือนเดบะเมื่อกี้นะ
อา ๆ มันดูมีความเป็นญี่ปุ่นเนาะ
ไอ้พวกเนี้ยคมจะเป็นเก้าสิบสิบ
คืออะไร เก้าสิบ สิบ
ก็คมด้านหนึ่งอยู่ที่เก้าสิบองศา อีกด้านหนึ่งสิบองศา
อ้อ
เนี่ยเวลาคุณมองเงี้ย คุณจะดูเลย มันจะเห็นเลยว่าด้านหนึ่งมันเป็น
ผมผมผม ผมดูอย่างเงี้ย เวลา เวลาดูคอกีตาร์ เวลามันโก่งหรือเปล่า
เออ เหมือนเหมือนกันเนี่ยนะ คุณจะเห็นว่าด้านหนึ่งมันจะเป็นเก้าสิบ อีกด้านหนึ่งจะเป็นสิบ
อ๋อ
อ่า
เขาทำแบบนี้เพื่ออะไรครับ?
มันเป็น คือจะบอกว่าไงดี คือคนญี่ปุ่นเนี่ย เวลาอย่าง slicer เนี่ย คุณวางเนี่ย พอคุณวางเนี่ยปุ๊บ เวลาสไลด์เนี่ย
อืม
ด้านเนี้ยมันไม่ มันคมมันต่ำ มันจะไม่เข้ามือคุณ
อ๋อ เออ นวัตกรรม <chuckles>
ใช่ แต่
โอเค
ในขณะเดียวกันเนี่ย ลักษณะการหั่นของคนยุโรปเนี่ย
เออ
เขาก็จะหั่นแบบนี้
เออ ๆ ๆ ๆ
เขาก็เลยใช้ห้าสิบห้าสิบ แต่เวลาหั่นเนื้อสัตว์เนี่ย เนื้อ เนื้อที่ผ่านตรงคมมีดมันจะแบะออกใช่ไหม
เออ
แต่คนญี่ปุ่นเนี่ย คุณดูสังเกตเลย ญี่ปุ่นจะหั่นแบบบางบางบาง การที่ด้านหนึ่งเป็นเก้าสิบ ด้านหนึ่งเป็นสิบ ด้านที่เป็นเก้าสิบ พวกที่เราหั่นมันก็จะผลักออก
แต่ แต่เราต้องรู้ด้านด้วย ไปใช้ผิดด้านมันก็เข้ามืออยู่ดีนะ อย่างงั้นน่ะ
แต่แต่มีดญี่ปุ่นจะมีมีดมีดของคนมือซ้ายและคนมือขวา
<chuckles> อ๋อเฮ้ยลึก
เพราะว่าคม เพราะคมมันกลับด้านกัน
อ๋อ อาๆไอ้ไอ้ไอ้อย่างงี้เป็นมีดมือขวาใช่ไหม?
อย่างเล่ม อย่างเล่ม มีดมือขวา มีดตัวนี้จะเป็นเจ็ดสิบสามสิบ
อา ครับ
อ่า คุณลองส่องดูนะ มันจะไม่เหมือนเมื่อกี้ละ
เมื่อกี้ เก้าสิบ สิบ เนาะ
อ่า เห็นไหม ด้านฝั่งซ้ายจะเห็นว่ามันจะ
เจ็ดสิบ
มันจะนี้กว่า แล้วส่วนด้านขวาก็จะ
ใช่ๆ
อ่า
ๆ โอ้โฮ แต่มัน มันนิดเดียวมากเลยนะท่านผู้ชม ลองดูนะครับ อาจจะไม่เห็นหรอก
แต่ แต่ถ้า ถ้าคนรับไม่ดี
<chuckles> ก็ ก็ก็คือว่าด้านเนี้ยมันจะโค้ง
โค้งน้อยกว่ามันจะชันกว่าอ่า
มันโค้งน้อยกว่าด้านนี้ด้าน ด้าน อ่า ด้านนี้ชัน ด้านนี้ก็จะมีความโค้ง
อ่า
ให้มันเข้า เวลาเราใช้เราก็ต้องเอาด้านที่มันโค้งเนี่ยเข้าใช่ไหม ปึ๊บ ปึ๊บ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 
ไม่ใช่ ไม่ใช่ก็คือ ก็คือหั่นเหมือนปกติเลยครับ มีด มีด chef knife ก็หั่นลงกดธรรมดา
อืม อืม ๆ ๆ
อืม
โอเค
ก็ประมาณนี้ ส่วนใหญ่ญี่ปุ่นจะมีองศาแค่นี้ ถามว่า ห้าสิบห้าสิบ มีไหม มี แต่ไม่ได้เป็นที่นิยม
อืม อืม
ส่วนใหญ่จะเป็น เจ็ดสิบสามสิบ
ถึงถึงได้บอกว่ามีดที่ดี มันจะไม่บาดมือเจ้าของ
เออ
เออ ที่มามันเป็นอย่างนี้นี่เอง
ใช่ แต่ก็ส่วนใหญ่ก็เข้ากัน ถ้าเวลาทำงานเร่ง
โอเค ทีนี้มีอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับมีดอีกไหม อันนี้ทั่วไป
ๆ ก็เมื่อกี้ทุกคนอาจจะสงสัยตอนที่ผมพูดตอนแรกว่า อ้าว แล้วมีด chef knife ญี่ปุ่นกับ chef knife ของตะวันตกต่างกันยังไง
อ่า
มีด chef knife ญี่ปุ่นเนี่ยเราจะเรียกว่าท้องมีดก็คือด้านนี้เนาะ ท้องมีดคือด้านนี้
อืม
คุณจะเห็นว่าท้องมีดของญี่ปุ่นเนี่ยจะให้ความตรงมากกว่า แล้วก็ความงุ้มปลาย
อืม
แต่ถ้ามีดแบบฝรั่งเศสหรือมีดทางยุโรปเนี่ยเขาจะโง้งกว่า
อืม
เพราะว่าคนการสไตล์การหั่นของยุโรปคือการสมมุติไอ้ตรงนี้เป็นเขียงเนาะเขาจะหั่นอย่างนี้
อืม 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 เอ๊ะ ปึ๊บปึ๊บให้หัวมันล็อก
อ่า
แล้วเราก็ขยับแค่ส่วนกลางเออ
อ่าแล้วกด ใช่แต่พอเป็นญี่ปุ่น มันจะเป็นสไลด์
อ่าญี่ปุ่นก็จะฟึบ
กดลง
ฟึบ ฟึบ มันต้องไปทั้งเล่ม
เพราะ เพราะอย่างนี้องศาตรงปลายเขาก็เลยจะงุ้มน้อยกว่า
ครับ
และท้องตรงนี้จะตรง
อืม ก็คือออกแบบมาให้เข้ากับ สไตล์การหั่น
อ่า ถูก อ่าเนี่ย เดี๋ยวผมวางท่าไว้ดู
ของเชฟนั่นแหละ
เห็นไหม
เออ ใช่ใช่ใช่
แต่ถ้าเป็นยุโรปเนี่ย ท้องมีดเขาจะโค้งแบบโค้งมาก
อืม เหมือนมีดซอเบะ
เอ่อ ซอเบนั้นเป็นมีด
เออ
เป็นมีดของ butcher
มีด butcher ใช่ ยาวมากเลยนะ แล้วแบบคมมากเลยอ่ะ ปุ๊บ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 
ใช่
เหมือน เหมือนเนื้อแบบไม่เหนียวเลยอ่ะ ตอนหั่นออกมาแต่ความจริงมันเหนียว
ใช่ แต่อันนี้ก็ อันนี้ก็ไม่เหนียว
<laughs> โอเค
ก็ประมาณนี้แหละครับ ก็หมดละ
ที่วันนี้มาพูดเรื่องมีดกันเนี่ย ไม่ได้มีอะไรนะฮะ เดี๋ยวเราจะมี อี พี ถัดไปนะครับ ก็คือการแล่ปลาแซลมอน
อือฮึ
เราจะสอนการแล่ปลา แต่เราจะไม่ได้ขึ้นปลานะ เราจะเน้นการแล่อย่างเดียว
อืม
เพราะว่าขึ้นแล้วตัวเราจะเหม็นนะครับ
มันก็เหม็นนั่นแหละล่ะ
<laughs> เราจะแล่ปลา อุปกรณ์ในการที่จะเอาไปแล่วันนั้นน่ะ เราจะใช้มีดอะไรครับเชฟ
ก็เราก็น่าจะใช้ประมาณสามตัวเนาะ ก็จะมีเดบะ นายากิบะ แล้วก็กุโตะ
แม่งก็ทุกอัน
ไม่ทุก ไม่ทุก ไม่ทุก
<laughs> อ่า
เพราะว่า เอ่อ เดบะ
แต่ที่แน่ๆเราเอาแหนบไปด้วยแหละ <laughs> วันนั้นน่ะ
แหนบอยู่ละ เดบะเนี่ยเราน่าจะได้ใช้ตอนเลาะเนื้อออกจากหนัง
เออ ครับ
หรือว่าเดี๋ยวดูสถานการณ์อีกที ถ้า ถ้ามันในนี้มากก็อาจจะใช้ chef knife
อืม
เพราะ chef knife อาจจะน่าจะง่ายกว่า
โอเค เราจะมาสอนการแล่ปลาแซลมอนนะ ถ้าทุกคนแบบว่า ขี้เกียจที่จะไปกินตามร้านอะไรเงี้ย เราซื้อมาเป็นกิโลแล้วจะราคาถูกกว่าเนี่ยเรามาแล่เองเนี่ย
อ่าถูกต้องมันถูกกว่าอยู่แล้ว
แบบกินได้แบบเยอะเลยอะ
ใช่
โอเค
ก็คร่าวๆประมาณนี้แหละฮะ
ประมาณนี้ครับผม
โอเค
โอเค แล้วเจอกันวันแล่ปลา วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ